รถสวยโดนใจวันนี้กับคันนี้ครับ Isuzu mu-X สามจุดศูนย์ ตัว DVD นะครับ เป็นตัวของ โฟร์ Wheel ด้วยเฮ้ยแน่นอนเลยถ้าเกิดว่าใครนะครับผมเนี่ยครอบครัวไหนที่จ้องนะ รถ เจ็ด ที่นั่งกันอยู่นะครับ ขับ สี่ ด้วยแล้วก็ปี สองพันสิบแปด แนะนำเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมกับเจ้าตัว mu-x คันนี้นะครับ บอกเลยว่าราคาออกห้างนะครับคุณผู้ชมนะครับล้านสี่นิดๆนะ ตอนนี้จัดไปเลยครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมผ่อนอยู่แค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น รอบคันสวยงามนะครับผมแล้วก็ส่วนของในตัวภายในนะเบาะสะอาดสะอ้านสีเบจนะครับรับประกันในตัวของเบาะให้อีก สาม ปีคุณผู้ชมคุ้มจัดๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของมัลติมีเดียต่างๆนะครับ ใครอยากจะสนุกสนานระหว่างการเดินทางคุ้มค่านะครับ มีจอตรงกลางให้ต่างหากลูกๆชอบหลานๆชอบนะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางเฮ้ยฟังเพลงฟังอะไรไปด้วยมันก็ดีใช่ไหมเฮ้ยมาดูกันก่อนมาขับได้นะครับ มาทดลอง feel ได้ที่โตโต้คาร์ของเรา หรือจะโทรสอบถามกันก่อนได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ครับ สวยโดนใจแบบนี้เก็บไว้ไม่ได้ต้องมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนะครับ ทักมานะที่โตโต้คาร์ครับ วันนี้สวัสดีครับ ฝากไว้ด้วยนะ